ต่อมาคือการสร้างระบบลบข้อมูลนะครับ นั่นก็หมายความว่าที่หน้าเว็บ หน้า ตัว Data Table ที่แสดงข้อมูลนักศึกษาเนี่ยจะมีปุ่มให้ทำการลบข้อมูลออกไปจาก ฐานข้อมูลผ่านทางหน้าเว็บของเราเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องทำจะมีอยู่ 2 ขั้นตอน นะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเราจะต้องสร้าง ลิงก์ นะครับเพื่อลบข้อมูลขึ้นมาก่อน นะครับ สร้างปุ่มหรือว่าสร้างลิงก์ที่เอาไว้คลิกสำหรับลบข้อมูลของแต่ละ record ขึ้นมา โดยลิงก์เนี้ย จะพิเศษนั่นก็คือจะมีการส่งพารามิเตอร์คีย์หลักของตารางนะครับ คีย์หลักของตารางก็คือ attribute หรือว่า field ที่มีค่าไม่ซ้ำกันเลย ซึ่งเราก็มีลักษณะของ attribute ที่เป็นคีย์หลักอยู่ 2 ตัวก็คือ number นะครับกับ ID student ID ซึ่งเราก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับ ขั้นที่ 1 คือการสร้างลิงก์ ขั้นที่ 2 ก็คือสร้างหน้าเพจ delete data.php ขึ้นมา เพื่อทำหน้าที่ลบข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำกันทีละขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับที่หน้า Data Table เนี่ยให้เราทำการเพิ่มคอลัมน์ทางขวามือสุด 1 ช่อง นะครับ ตั้งชื่อคอลัมน์ว่าการทำงาน แล้วก็ค่าที่จะใส่เข้าไปในคอลัมน์ก็คือค่าลบนะครับ เหมือนดังเช่นในรูปตรงนี้นะครับ ที่ Dreamweaver เราก็ เลื่อนมาขวาสุดใช่ไหมครับ คอลัมน์ขวาสุดของเราคือที่อยู่นะครับ ให้เราทำการแทรกเข้าไปอีกคอลัมน์หนึ่งตั้งชื่อว่าการทำงาน แล้วก็ลบค่าคือลบนะครับ วิธีการก็คือเราอาจจะไปที่เมนู insert นะครับ แล้วก็เลือก table object นะครับ แล้วก็เลือกเป็น insert column to the right นะครับ โปรแกรม Dreamweaver มันก็จะสร้าง คอลัมน์ขวาสุดขึ้นมาใหม่ให้เรา เราก็ตั้งชื่อ หัวคอลัมน์ว่าการทำงานนะครับทำเป็นตัวหนา นะครับ ให้เหมือนกับหัวคอลัมน์อื่นๆนะครับ ค่าข้างในให้เราพิมพ์คำว่าลบ นะครับ พิมพ์คำว่าลบ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วลองเซฟ นะครับ เพื่อดูผลลัพธ์นะครับที่หน้าเว็บของเรา นะครับ มันก็จะได้มานะครับ ได้คอลัมน์ที่ชื่อว่าการทำงานแล้วก็มีค่าลบเกิดขึ้นนะครับ ของแต่ละ record เลย ลบตัวแรกเนี่ยก็สำหรับลบ record นี้ ใช่ไหมครับ record ที่ 1 ลบตัวที่ 2 ก็เอาไว้ลบ record ที่ 2 ลบตัวที่3นี่ก็เอาไว้ลบ record ที่ 3 นะครับ นี่คือสิ่งที่เราได้มานะครับ แต่มันยังคลิกไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะมันยังไม่ได้ทำเป็นลิงก์นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ คู่มือบอกเอาไว้ว่า ให้สร้างลิงก์เชื่อมโยงไปที่หน้า delete data.php ใช่ไหมครับ ก็คือเราคลุมดำที่คำว่าลบ แล้วก็มาแทรกตรงลิงก์ตรงนี้นะครับ ใส่ข้อความว่า delete data.php นะครับ ตรงนี้เราคลุมดำก่อน แล้วก็ตรงช่องลิงก์ข้างล่างตรงนี้ให้เราใส่ว่า delete data.php นะครับเสร็จแล้วเซฟโอเค ทีนี้กลับไปดูครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ตรงลิงก์ของเราเนี่ยที่เป็นลบเนี่ยนะครับ มันจะกลายเป็นลิงก์ก็คือสามารถคลิกได้แล้วนะครับ คลิกได้แล้ว แต่พอเราคลิกไปนะครับ มันก็จะไม่เจออะไร มันจะ not found มันก็จะวิ่งไปที่หน้า delete นะครับ data.php จริงนะฮะ แต่ว่ามันยัง not found อยู่ เพราะว่าเรายังไม่ได้สร้างหน้านี้เอาไว้นะครับ ก็ถูกแล้วนะครับ ถูกแล้วนะครับ โอเค back กลับมาก่อน ถัดมาคู่มือบอกเอาไว้ว่า ที่คำว่าลบที่ลิงก์ที่คำว่าลบเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับอันนี้พูดไปแล้วนะครับ คู่มือบอกมาเราอยู่ในขั้นตอนที่ 4 บอกว่าตรงคำว่าตรงลิงก์คำว่าลบเนี่ยให้เราใส่พารามิเตอร์ที่เป็นคีย์หลักประจำ record หรือว่า primary key นะครับ ไปพร้อมกับลิงก์นะต่อท้ายไปนะครับ นั่นก็คือ วิธีการก็คือตรงคำว่า delete data.php เนี่ยให้เราใส่พารามิเตอร์ต่อท้ายไปก็คือเป็น question mark แล้วก็คีย์หลักของเราผมจะให้เราใช้ student id นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า student underscore id นี่คือชื่อ field ของเราใช่ไหมครับ field หลัก field ที่เป็นคีย์หลักที่เป็นรหัสนักศึกษา ซึ่งมันไม่ซ้ำกันอยู่แล้วรหัสนักศึกษานะครับ เท่ากับเนี่ยให้เขียนตาม pattern เนี้ยนะครับให้เขียนตาม pattern เนี้ยนะครับ delete data.php อันนี้มีแล้วเมื่อกี้ แล้วก็ question mark แล้วก็ student underscore id เท่ากับนะครับ พิมพ์ต่อไป แล้วก็มาคลิก อันนี้คือขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 ให้เรามาคลิกที่ปุ่ม parameter แล้วก็เลือก student id นะครับ เลือกค่าให้ตรง เพื่อที่จะส่งค่าตรงนี้ไปนะครับ เดี๋ยวลองมาทำกันดูตรงคำว่าลบ ใช่ไหมครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่ม browse for file ก่อนนะครับ แล้วก็ในช่อง URL ข้างล่างตรงนี้นะครับ ช่อง URL ข้างล่างนี้นะครับ ให้เรา ใส่ question mark แล้วก็ student underscore id เท่ากับตาม pattern ที่คู่มือบอกไว้ แล้วก็มาคลิกตรง parameter แล้วเราก็เลือกนะครับ ของใครยังไม่ขึ้นแบบผมเนี่ยให้เลือกให้คลิกหนึ่งทีนะครับ ก็ให้คลิกที่ record set นะครับ รอให้มันโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ เราจะเลือกพารามิเตอร์ก็คือ student underscore id เข้ามาใช้นะครับ โอเค ตรงนี้เราก็เลือกเป็น connect db student data นะครับ แล้วก็ เราเลือกคอลัมน์ทั้งหมดนะฮะ โอเค ขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเลือกเฉพาะ student underscore id มาใช้งาน นะครับ แล้วก็กดโอเค นะครับ นี่คือ URL อ่ะ มันจะลบ ที่เราพิมพ์ไว้เมื่อกี้ใช่ไหมครับ มันมาแทรก นะครับ มันมาแทรก โอเค จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็พิมพ์ใหม่ก็ได้นะครับ เรามี delete data.php แล้วก็เครื่องหมาย question mark แล้วก็พิมพ์ต่อครับ student underscore id แล้วก็เท่ากับ แล้วก็ตามด้วยโค้ดที่มันสร้างให้เมื่อกี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วก็เซฟนะครับ ลองไปดู หน้าผลลัพธ์นะครับ ตอนนี้เนี่ย ถ้าเรา คลิกที่ลบนะครับ เราลองคลิกที่ลบนะครับ อย่างเช่นลบของกิติยาคนแรกเนี่ยนะครับ มันก็จะ ส่งพารามิเตอร์มาให้เราแล้วเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ delete data.php แล้วก็ question mark student id เท่ากับ 6112013805001 นี่คือ ID นะ student ID หรือว่ารหัสนักศึกษาของกิติยานะครับ เพื่อที่จะบอกให้รู้ว่าจะไปลบ กิติยาใช่ไหมครับ ถ้า เรากลับไปเราคลิกที่ลบ รายการของ จันวาตีนะครับ จันวาตี 006 มันก็จะส่งค่า 006 ไปเห็นไหมครับ 5006 เห็นไหมรหัสนักศึกษาของจันวาตี นะครับ ทุกคนจะต้องทำให้ได้แบบนี้นะเจ๊ไซตูนก็ต้องส่งค่าของ 009 ไปเห็นไหมครับ นะครับ อันนี้ก็คือทำตามคู่มือที่ให้ไปนะครับ เนี่ยนะครับรูปแบบของ ตัว URL เต็มๆก็คือ delete data.php แล้วก็ question mark student underscore id เท่ากับโค้ดตรงนี้ก็คือที่ตัว Dreamweaver generate ให้เรา นะครับซึ่งมันก็คือค่าของ student id นั่นเอง นะครับ ต่อมานะครับ ก็คือเสร็จในเรื่องของขั้นตอนที่ 1 ก็คือการสร้างลิงก์ นะครับการสร้างลิงก์ให้กับ การสร้างลิงก์ลบข้อมูลให้กับ record ต่างๆนะครับขั้นตอนที่ 2 ก็คือ ให้เราสร้างหน้าใหม่ขึ้นมา 1 หน้านะครับตั้งชื่อว่า delete data.php นะครับเราไปที่ไฟล์แล้วก็ new แล้วก็เลือกเป็น PHP นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ create นะครับ เสร็จแล้วให้เรา save นะ save นะครับตั้งชื่อหน้านี้ว่า delete data.php นะครับก็คือหน้าที่เราจะเอาไว้ ทำฟังก์ชันให้มันลบนั่นแหละนะครับซึ่งเรายังไม่มีถูกไหมฮะมันจะขึ้น not found not found อยู่เมื่อกี้นะครับ หน้าของเราคือ delete data.php อ่ะได้มาแล้วนะครับ ได้มาแล้วคู่มือบอกว่าให้เราคลิกที่เมนู delete record นะดังรูปก็คือรูปนี้นะครับรูปตรงนี้นะครับถ้าในโปรแกรมของเราก็คือปุ่มมีอยู่ตรงนี้ ปุ่ม delete record นะครับให้เราคลิกเลย นะครับ มันก็จะขึ้นกล่อง delete record ให้เราตั้งค่านะครับ สิ่งที่เราจะต้องตั้งค่านะครับ เพื่อที่จะทำการลบ นะครับอันแรกนะครับเราเลือกเป็น primary key นะครับ primary key value ถัดมา connection ก็เป็น connect db ของเราอยู่แล้ว table ก็คือ student data นะครับ primary key column ที่เราจะส่งไปลบตรงนี้เราจะใช้เป็น student underscore id นะครับแล้วก็ value ก็คือ URL parameter นะครับส่งไปพร้อมกับ URL นะครับ ก็ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือหลังจาก delete เสร็จแล้วต้องการให้มันกลับไปที่หน้าไหนก็ให้เราคลิกนะครับว่าเมื่อ delete เสร็จแล้วให้กลับไปที่หน้า data table นะครับเพื่อโชว์รายการที่เหลืออยู่ล่าสุดให้เราเห็น นะครับตั้งค่าตามนี้นะครับในคู่มือก็มีไว้ให้แล้วนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดโอเคครับ แล้วก็เซฟ นะครับหน้านี้ก็ปิดไปได้เลยนะครับ ทีนี้ลองกลับไปทดสอบ ครับกลับไปทดสอบ refresh หนึ่งที่กลับไปทดสอบสมมุติผมจะทำการลบข้อมูลนะครับตอนนี้ผมมีข้อมูลอยู่5 record ข้อมูลของลำดับที่5คือเจไซตูนใช่ไหมฮะ ก็คือข้อมูลตรงนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะทำการลบนะฮะลบข้อมูลของเจไซตูนนะครับพอผมคลิกลบปุ๊บ นะครับเห็นไหมฮะหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับข้อมูลของเจไซตูนหายไปตอนนี้ข้อมูลจะเหลืออยู่แค่4 record เท่านั้น นะครับของพวกเราก็ลอง test ดูได้นะครับ ก็จะได้ถ้าทำได้ตามนี้ก็แสดงว่าฟังก์ชันลบข้อมูลของเราสำเร็จนะครับ ทีนี้ในคู่มือก็จะมีนะครับ เป็นเสริมให้เรานิดนึงว่าเวลาเราจะลบเนี่ยนะครับมันควรจะมีกล่องแจ้งเตือนนะครับบอก ถามว่า คุณต้องการลบรายการนี้ใช่หรือไม่เพื่อเป็นการย้ำเตือนอีกทีหนึ่งเผื่อเขาคลิกผิด นะครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะให้มีกล่องถามว่าคุณต้องการลบรายการนี้ใช่หรือไม่แล้วก็ให้เขากดตกลงยืนยันอีกทีหรือว่าถ้าเขาไม่ต้องการลบเขาก็กดยกเลิกเพื่อ cancel ใช่ไหมครับเพื่อ cancel วิธีการก็คือเราจะทำการเพิ่มพารามิเตอร์นะครับเพิ่ม attribute ที่ชื่อว่า on click เท่ากับ return วรรค confirm แล้วก็ภายในก็ pattern อย่างเงี้ยคุณต้องการลบรายการนี้ใช่หรือไม่แบบนี้ครับต่อท้ายเข้าไป ถัดจากลิงก์นะครับลิงก์ลบ นะครับ ต่อท้ายก่อนจะปิดแท็ก A นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเราจะพิมพ์นะพิมพ์คำสั่งนี้เดี๋ยวผมขอก๊อปมาเลย ขอก๊อปมาแต่พวกเราก๊อปไม่ได้แบบผมก็ต้องพิมพ์เอาเองนะครับ on click เท่ากับ return วรรค confirm แล้วก็ภายในก็จะมีวงเล็บแล้วก็มีฟันหนูหนึ่งซี่เขียนว่าคุณต้องการลบรายการนี้ใช่หรือไม่นะครับ แล้วก็ปิดฟันหนูแล้วก็ปิดวงเล็บแล้วก็ semicolon แล้วก็ปิด ฟันหนูสองซี่นะครับไว้ที่ไหนครับเอาไปไว้ที่ไหนก็ไปที่หน้า data table ของเราเราลองไปในมุมของโค้ดนะครับแล้วก็หาปุ่มลบให้เจอ ปุ่มลบของเรา จะอยู่ตรงไหน ปุ่มลบของเราจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับนี่คือปุ่มลบ ตรงนี้ใช่ไหมครับ สิ่งที่เราจะเอาโค้ดมาเขียนต่อก็คือก่อนจะปิดแท็ก A นะนี่คือแท็ก A เราก็วรรคนะครับแล้วก็พิมพ์คำสั่งว่า วรรคหนึ่งทีแล้วก็พิมพ์คำสั่งว่า on click return วรรค confirm เนี่ยตามนี้เลยนะครับแล้วก็ปิดแท็ก A นะครับปิดแท็ก A มันจะค้างไปนิดหนึ่งนะฮะรอแป๊บหนึ่ง พิมพ์ไม่ถูกตำแหน่งนะครับ โอเค มาหรือยังค้าง นี่นะครับพิมพ์ให้ถูกตำแหน่งนะครับแล้วก็ปิดแท็ก A แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเซฟ นะครับทีนี้ลองกลับไป test ที่หน้าเว็บนะครับกลับไป test ที่หน้าเว็บ refresh หนึ่งครั้งนะครับ โอเคไหมทีนี้เราลองคลิกลบนะฮะพอเราคลิกลบเนี่ยมันจะมีกล่องถามขึ้นมานะครับมีกล่องถามขึ้นมาว่า คุณต้องการลบรายการนี้ใช่หรือไม่นะครับถ้าเรากดตกลงมันก็จะลบให้ถ้าเรากดยกเลิกก็ยกเลิกไปถ้ากดตกลงอย่างเช่นนี่ปึ๊บลบ ก็เรียบร้อยนะข้อมูลก็จะหายไปนะครับนี่คือฟังก์ชันในการลบข้อมูลนั่นเอง คุณต้องการ